สวัสดีตอนเช้าที่สดใสค่ะเด็กๆ สำหรับวันนี้ก็กลับมาพบกับวิชาคณิตศาสตร์คุณครูเออีกเช่นเคยนะคะ เด็กๆอย่าลืมรักษาสุขภาพ อย่าลืมการ์ดไม่ตกสวมแมสเหมือนเดิมนะคะ เดี๋ยวเรามาตั้งใจเรียนกันดีกว่า ชมคลิปกันเลยค่ะ
โจทย์การหารในวันนี้ตัวหารจะเป็นเลข 3 หลักนะคะ มาชมตัวอย่างการหารกันเลยนะคะ 30,702 แบบนี้นะคะ คำตอบจะอยู่ด้านบนเพราะว่าครูใช้การหารยาว ขีดเส้นให้ตรงนะคะ ทีนี้ 510 เป็นตัวหาร มาดูกันค่ะ ตัวหารกับตัวตั้ง ครั้งแรกดูเลข 3 เนาะ 510 คูณอะไรได้ 3 3 ยังน้อยกว่า เลื่อนมาดูเป็น 30 30 ก็ยังน้อยกว่า 510 อีก เลื่อนมาดูเป็น 307 307 ก็ยังน้อยกว่า 510 อีก เลื่อนมาดูเป็น 3,070 ปรากฏว่า 3,070 มากกว่า 510 แล้วใช้ได้ค่ะ 510 ก็ประมาณกับ 500 เนาะ ใกล้เคียงกับ 500 สมมุตินี่เป็นกระดาษทดนะ นักเรียนก็ต้องตั้ง 510 ไว้ แล้วก็หาตัวมาคูณว่า 510 คูณอะไรจะได้ 3,070 เพราะเราดูถึงเลข 0 ตรงนี้ 510 ใกล้เคียงกับ 500 ลองท่องสูตรคูณแม่ 5 5 6 30 ถ้า 5 คูณ 6 เป็น 30 แสดงว่า 500 คูณ 6 ก็เป็น 3,000 เติมลงไปนะคะ ลองคูณ 6 6 0 ได้ 0 6 1 ได้ 6 6 5 30 ใกล้เคียง แสดงว่า 510 คูณ 6 นะคะ ได้ 3,060 นั่นเอง แบบนี้เนาะ ขีดเส้นใต้ลงมาแล้วก็ลบลงมา 0 ลบ 0 ได้ 0 7 ลบ 6 เหลือ 1 ข้างหน้าลบกันได้ 0 ครูไม่เขียนนะด้านหน้าเพราะมันเป็น 0 0 ทีนี้ลบเสร็จทำไงคะ ชัก 2 ลงมาค่ะ กลายเป็น 102 หาว่า 510 คูณอะไรได้ 102 510 คูณ 1 เป็น 510 ใช้ไม่ได้เพราะมันมากกว่าไม่ได้ค่ะ ต้องใช้ 510 คูณ 0 เพราะ 0 คูณอะไรได้ 0 510 คูณ 0 ได้ 0 เสร็จแล้วลบกันลงมาค่ะ102ลบ0ก็ได้102เหมือนเดิม ดังนั้น ข้อนี้ ได้เศษแล้วเพราะว่าหมดตัวชักแล้วค่ะ ข้างบนไม่มีตัวชักลงมาแล้ว เศษ102มาถึงขั้นตอนการตรวจสอบค่ะ ตรวจสอบเนี่ยเด็กๆอย่าลืมว่าเอาตัวหารนะคะ ตัวหารในที่นี้คือ510ไปคูณกับคำตอบก็คือ60คำตอบนี้นะ เรียกว่าคำตอบ จากนั้นมีเศษให้บวกเศษใส่วงเล็บก่อนนะจ๊ะ บวกเศษก็คือ102ทีนี้เรามาลองตั้งคูณนะคะ510คูณ60ข้อนี้ครูจะคูณสุดลัดแล้วค่อยไปเติม0นะ เพราะว่าด้านหลัง510คือ0ด้านหลัง60คือ0 6 1เป็น6 6 5 30แล้วก็อย่าลืมเติม0อีก2ตัว บวกเศษค่ะ เศษคือ102บวกกันลงมานะคะ6บวก1เป็น7ปรากฏว่าได้เท่ากับตัวตั้งไหมคะ 30,702เท่ากัน เป๊ะเลยค่ะ แสดงว่าเราหารเลขถูกแล้ว เราก็ตอบลงไปนะคะว่าอันเนี้ยเท่ากับ 30,702ครูขออนุญาตเขียนข้างบนเพราะว่ามันไม่พอลบออกเพราะว่าเป็นกระดาษทด ทีนี้ดังนั้นคือสรุปคำตอบค่ะ 30,702 หาร 510 ก็เลยมีค่าเท่ากับ 60 เศษเท่าไหร่คะ 60 เศษ 102 นะคะ ทีนี้เวลาตอบเป็นตัวเลขไทยตอบ 60 เศษ 102 แบบนี้นะคะ ตัวอย่างการทำ
สรุปการหารยาวที่ตัวหารมี 3 หลักนะคะ หารจากซ้ายไปขวาทีละหลัก ผลลัพธ์ประกอบด้วยผลหารและเศษ เศษทุกตัวจะน้อยกว่าตัวหาร ถ้าเศษเป็นศูนย์แสดงว่าหารลงตัว แต่ถ้าเศษไม่เป็นศูนย์แสดงว่าหารไม่ลงตัว และที่สำคัญนะคะ อย่าลืมตรวจสอบคำตอบนะคะ ด้วยวิธีตัวหารคูณคำตอบ แล้วถ้ามีเศษก็บวกเศษ ถ้าเราตรวจแล้วได้เป็นตัวตั้งแสดงว่าเราหารถูกนั่นเองค่ะ
สำหรับงานในวันนี้นะคะ ให้นักเรียนนำแบบฝึกหัดขึ้นมา แล้วก็เปิดไปหน้า 63 ค่ะ แบบฝึกหัด 3.12 นะคะ ในข้อ 1 กับข้อ 2 ตรงนี้นะคะ